AJ Solar Cell สวัสดีครับ พบกันวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ หกห้า ครับ วันวาเลนไทน์นะครับ มา test แผงโซลาร์เซลล์ Tier หนึ่ง ยี่ห้อ JA กันครับ มันต้องสภาพอากาศแบบนี้ครับ ที่ต้องการที่จะ test แผง Tier หนึ่ง ให้ดูนะครับ ตอนแรกก็จะ test ตั้งแต่เช้าแล้วล่ะ แต่ว่าฝนมันก็ตกแรงเกินนะครับ ฝนตกตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ ไม่มีแดดนะครับ ไม่มีแดด แต่เราก็ไม่รู้นะครับว่าในในบรรยากาศเนี่ย มันจะมีรังสี ยู วี มากน้อยแค่ไหนนะครับ เพราะว่าเราไม่มีเครื่องวัด ก็เครื่องวัดตัวหนึ่งก็คือแผงโซลาร์เซลล์นี่แหละครับ ที่มีความไวต่อแสงสักหน่อยก็จะเป็นชนิดโมโนนะครับ จะทดสอบกับแผง Tier หนึ่ง มันก็ต้องทดสอบกับสภาพบรรยากาศแบบนี้นะครับ ตอนนี้ปั๊มไม่ได้เปิดนะครับ ปั๊มไม่ได้เปิด ไม่มีน้ำไหลแต่อย่างใด อ่ะ ทีนี้เรามาเปิดกันนะครับ ปั๊มที่ใช้ทดสอบก็เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ ที่เห็นอยู่ หอยโข่ง เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ หนึ่งแรงใช้ที่สามแผง เหลือๆครับ อ่ะ โอเคมาเปิดกัน แผงเป็น JA นะครับ JA สี่ร้อยหกสิบ วัตต์ มาเปิดระบบกันนะครับ ยกเบรกเกอร์ขึ้นครับผม ดูซิว่ามีไฟเข้าไหม อ่า นะครับ มีสถานะไฟขึ้นที่ off นะครับ และถ้าเกิดผมยกสวิตช์ด้านล่างนะครับ มันจะถูกล็อกรอบไว้ที่เบอร์สี่ตามที่ผมล็อกรอบไว้นะครับ โอเค ลองดูกัน โวลต์มาแล้วครับ โวลต์ โวลต์มาที่แถวแถวร้อยยี่สิบ ร้อยสิบเก้าจุดสอง นะครับ มาดูแอมป์กันดิว่าผลิตแอมป์ได้เท่าไหร่ ตอนนี้ได้ยินเสียงน้ำแล้วนะครับ โวลต์อยู่แถวแถวร้อยยี่สิบ นะครับ มันก็จะลอดไปนะครับ แอมป์อยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด ดูรอบสิ อ่า อยู่ที่เลขสี่ตามที่เราล็อกรอบไว้นะครับ ต่อให้เร่งขึ้นไปอีก ลองดูว่าแอมป์ในในแสงแดดตอนนี้ขณะนี้มันไปได้เท่าไหร่ อยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ ถึงแม้เราจะไปเลขห้าเลขหกก็ตาม แสดงว่าไม่มีแดด ไม่มีแอมป์เลย เพราะฉะนั้นอยู่ที่เลขสี่พอ อ่า ลองเลขสาม เลขสามลดนะครับ อ่ะ เป็นว่าได้ที่เลขสี่นะครับ อยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด แอมป์สำหรับแผง สี่ร้อยหกสิบ วัตต์ โมโนแบบ half cell แผงหลังขาวนะครับ มาดูน้ำกัน นี่ครับ สภาวะที่ ไม่มีแดด และฝนตก นะครับ จะทดสอบแผง Tier One ก็ต้องทดสอบสภาพบรรยากาศแบบนี้แหละครับ ว่าเขาจะสามารถผลิต กระแสไฟได้หรือเปล่า นะครับ เพราะฉะนั้นแผง Tier หนึ่ง นะครับ ไม่ว่าจะเอาไปใช้งานกับปั๊มน้ำ ก็ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ในเวลาที่ท้องฟ้า สลัว แสงแดดน้อย หรือจะเอาไปใช้ในระบบ on off grid ก็ให้ไฟค่อนข้างที่จะเสถียรนะครับ ทำให้เราระบบค่อนข้างเสถียร นะครับ แผง JA ติดหนึ่งในห้านะครับ ติดหนึ่งในห้า Tier One มาโดยตลอดนะครับ สนใจแผงตัวไหนก็สอบถามทักทายกันเข้ามาได้ครับ แต่ละตัวก็ JA ผมจะมีอยู่แค่ สี่ร้อยหกสิบ วัตต์ครับ แต่ถ้าเป็นจิงโกะ นะครับ จิงโกะตอนนี้ก็ ห้าร้อยสี่สิบห้า วัตต์ นะครับ ไตหน้าก็มี ห้าร้อยสี่สิบ ห้าร้อยสี่สิบห้า แต่แผงไตหน้า ลูกค้าก็ดูค่าไฟให้ดีนิดนึงนะครับ เพราะว่าเป็นแผงที่ทำออกมาแล้ว ค่าไฟ ก็จะไปเน้นที่แอมป์ แผงหนึ่งออกมาถึง สิบเจ็ด สิบแปด แอมป์ แรงดันอยู่ที่ สามสิบเอ็ด สำหรับแผงไตหน้านะ แต่แผงจิงโกะ ห้าร้อยสี่สิบห้า นี่ก็แอมป์อยู่ประมาณ สิบสาม แอมป์ โวลต์อยู่ที่แถวๆ สี่สิบ หน่อยๆ นะครับ นี่ครับ แอมป์มาแค่ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ ปั๊มน้ำทำงาน และน้ำไหลเต็มท่อ นะครับ แบบนี้ ถ้าจะทดสอบแผง Tier หนึ่งก็ต้องสภาพอากาศแบบนี้ ให้ดูนะครับ แล้วเปิดกันยาวๆ อ่า ดูที่หน้ากล่องอีกที แอมป์ก็ยังค้างอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ แต่ถ้ามันไม่มีแสงแดดเติมเลยนะครับ ปั๊มก็มีโอกาสที่จะหยุดเหมือนกัน นะครับ ถ้าไม่มีแสงแดดเติมไม่มี เรียกว่ารังสี ยู วี ในชั้นบรรยากาศ ที่จะมา ช่วยในการผลิตไฟหรือมาทำปฏิกิริยากับแผงนั่นแหละครับ มันไม่มีการเติมเลย แอมป์มันก็จะลดลง จนในที่สุดปั๊มก็จะดับไป นะครับ ในบางวันนะ แดดจัดๆนะครับ แดดจัดๆในบางวันเนี่ย บ่ายสองบ่ายสามบางทีเจอเงาบังนิดเดียวมัน มันก็ดับเหมือนกันนะปั๊ม หมายความว่ามีมีแต่แสงแดดอะ แต่บางทีรังสี ยู วี ไม่มี หรือว่ามีน้อย เพราะฉะนั้นไม่เกี่ยวกับแสงแดดจะเข้มจะ มากเสมอไป ไม่เกี่ยวกับว่าวันนั้นร้อนมาก อบอ้าวมากอย่างเงี้ยไม่เกี่ยวนะครับ มันอยู่ที่ในสภาวะอากาศ ว่ามีรังสี ยู วี มากน้อยแค่ไหน ที่จะเพียงพอสำหรับผลิตไฟ แล้วแผงโมโนก็จะตอบโจทย์ นิดนึงครับว่า เหมาะ เหมาะที่จะผลิตไฟได้ในสภาวะ แสงอ่อนๆแบบนี้ครับนี่วันนี้ดูท้องฟ้ากันนิดนึงครับผม มืดครึ้มเมฆหนานะครับ เมฆหนาขาวโพลนเต็มไปหมดนะครับ เรียกว่าไม่มีแสงแดด เล็ดลอดออกมาเลยนะครับ แผง Tier One ก็จะประมาณนี้ครับ เรียกว่า คุณภาพเขายังเป็นที่น่ายอมรับ และก็มั่นใจได้นะครับ และแผง JA นะครับ หลายคนก็ยังไม่รู้จักไม่เคยได้ยินนะ เอาจริงๆมัน เป็นแผงอันดับต้นๆของ Tier One ติดอันดับมาหลายปีนะครับ แต่ว่าก็มี มีน้อยเจ้าที่นำเข้ามาเมื่อก่อนนะครับ แต่นี้ก็เริ่มมีนำเข้ามาบ้างนะครับ ผ่านบริษัทที่มีความน่าเชื่อถือนะครับ ทำโปรเจกต์ใหญ่ๆ เกี่ยวกับงานของ รัฐบาลหรือเอกชนเจ้าใหญ่ๆนะครับ แผงที่ผมนำมาจาก distributor อีกทีนึง ที่ผมไปเป็น dealer เขาอีกทีนึงนะครับ Power Buy นะครับ Power Buy โดยบริษัทกันกุลนะครับ หลายๆท่านน่าจะรู้จักบริษัทกันกุลเป็นอย่างดี เขาจะเป็นเจ้าพ่อ เรียกว่าเป็นเจ้าพ่อแดด เจ้าพ่อพลังงานลมนะครับ อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ ลำดับต้นๆเกี่ยวกับพลังงานทดแทนนะครับ เพราะฉะนั้นแผง Tier One ที่ได้มาแบบเนี้ย มีการรับประกันถึง สิบ ปีนะครับ มีการผลิตที่ได้มาตรฐานผลิตจากเครื่องจักรหุ่นยนต์ นะครับ งานก็จะออกมาค่อนข้างเนียบคุณภาพมาตรฐานนะครับ รับประกันถึง สิบ ปี แล้วก็มีวารันตีที่ ยี่สิบห้า ปี ในเรื่องของไฟออกนะครับ เนี่ยครับ เปิดยาวๆ คลิปยาวๆ ผ่านไปร่วม สิบ นาทีนะ ตั้งแต่ทำคลิปมานะครับ อ่า สิบ นาทีเนี่ย ปั๊มยังรันระบบได้ยาวๆนะครับ ทั้งที่ไม่มีแสงแดด และคลิปผมไม่ได้ตัดต่อนะครับ ไม่ได้ตัดต่อปล่อยยาวๆให้ดูแบบนี้ ผมไม่อยากซูมไปเจ้าอื่นแล้วล่ะ ไม่อยากซูมไปเจ้าอื่นให้ดูเปรียบเทียบกันว่าของเขาไหลหรือเปล่า ซึ่งตอนนี้ รถยนต์สัญจรเยอะนะครับ แล้วก็มันบังมองไม่เห็น แต่บอกได้เลยว่าไม่ไหลแน่นอนนะครับ ไม่ไหลเหมือนแผง Tier One แบบนี้แน่นอน โอเคครับเนี่ยสิบกว่านาทีแล้ว ยังยังอีกนิดนึง อ่า ดูลวดลายของแผงนะครับ แผงมี serial number ตรวจสอบได้ทุกแผงนะครับ หน้าแผงไม่โดนแดดนะครับ อันนี้ผมวางในแนวขวางสามแผงชิดกัน นะครับ ก็ค่อนข้าง ค่อนข้างไว้ใจได้นะครับสำหรับแผง Tier One ไม่ว่าจะเอาไปใช้งานกับปั๊มน้ำอย่างที่บอก หรือยิ่งเป็นระบบไฟฟ้าด้วยแล้วนะครับ การเลือกแผงที่มีคุณภาพ นะครับ การเลือกแผงที่ได้คุณภาพได้มาตรฐานไปใช้ในระบบ มันจะได้มากกว่าเสียนะครับ อันนี้ย้ำเลย นะครับ ได้มากกว่าเสีย หรือถ้าคุณคุณไปทำระบบเกี่ยวกับไฟฟ้าด้วยแล้วนะครับ เลือกแผงต้นทุนต่ำ เผลอๆคุณเสียมากกว่าได้ มันจะเสียมากกว่าได้จริงๆนะครับ เช่นเกิดแผงไหม้ลัดวงจรอย่างเงี้ยครับ เกิดความเสียหายได้ มัน ได้ไม่คุ้มเสียจริงๆครับ การใช้ของที่ไม่ได้มาตรฐาน เกี่ยวกับเรื่องของไฟฟ้า อันนี้ฝากไว้ด้วยครับผม โอเค ล่วงเลยมาสิบกว่านาที ปั๊มยังรันระบบได้นะครับ แบบนี้นะครับ ถ้าจะทดสอบแผง Tier One มันก็ต้องแบบนี้ครับ วันที่แดดจัดๆถือว่าธรรมดาไป ไปดูแอมกันอีกทีหนึ่งส่งท้ายครับ ยังอยู่ที่จุดเดิมนะครับ ก็คือ หนึ่งจุดเจ็ด แอมป์เหมือนเดิม อ่า ปั๊มยังรันระบบได้นิ่งๆ สวยๆ เพราะฉะนั้นการสูบน้ำ ในสภาวะแสงแบบเนี้ย ก็ได้สบายๆ เรียกว่าสูบน้ำแข่งฝน นะครับ สูบน้ำแข่งฝน อ่า โอเคครับผมเนี่ยหน้าแผงก็เริ่มจะวันเดียว เริ่มจะมีฝุ่นมาเกาะที่แผง มีฝุ่นมี ขี้ผง ขี้ผงเศษเผาอ้อยนะครับ โอเคครับผม เอ เจ Solar Cell ลากันไปเพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณที่ติดตามสวัสดีครับ